วันนี้เป็นวันดีนะครับ เราจะนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้หลวงพี่ที่วัดเขาทำเทียมกันพอดีท่านเป็นพระลูกวัดที่วัดเขาทำเทียม จะซื้อไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาพาท่านไว้ไปหาหมอ แล้วก็ไว้ใช้ในกิจของสงฆ์ผมได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยทำส่วนลดให้ 39,000 บาทขอเชิญ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน แล้วก็เจ้าของเก่าด้วยนะครับพี่บ่าวทริปนี้นะครับใช้ระยะเวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกันเป็นระยะทาง 119 กิโลเมตร เราจะเลือกใช้เส้นทางสายเก่าผ่านทางนครชัยศรี นครปฐมและเข้าจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่านครปฐมมาหาที่ร้านผมเนี่ยใกล้เพียงแค่นิดเดียวประมาณ 10 กว่านาทีก็ถึงแล้วเนาะวันนี้รถไม่ติดนะครับ การจราจรค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งโล่งสบายจังหวัดนครปฐมถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่จังหวัดหนึ่งเลย ห้างสรรพสินค้ามีครบทุกแบรนด์โฮมโปรบิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลถือว่าครบวงจรและก็ยังมีโรงแรมหรูโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน และก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นสถาปัตยกรรมที่แบบอลังการมาก นั่นก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่เลยทีเดียว สภาพโดยรวมคันนี้ confirm ถือว่าดีมาก ผมเป็นคนไปรับตัวกลับมาจากจังหวัดหนองคายเองกับมือ ขับมาแล้ว 700-800 กิโลเมตร ความร้อนน้ำดันไม่มีเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นเงียบกริบ อัตราเร่งดี มีอย่างเดียวคือยางดังไปหน่อย แต่ตัวนี้เป็นยาง RT เสียงดังเป็นเรื่องปกติ มาถึงแล้วนะครับ ที่วัดเขาทำเทียมดู สวยไหม เป็นวัดที่มีสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ เป็นไงอ่ะสุพรรณบุรีบ้านผม ไม่ได้มีดีแค่ดินนะครับ วัดวาอารามสวยๆก็มีให้เลือกหลายที่ด้วยกันนะ แล้วก็บรรยากาศ สดชื่นมากๆเลยนะครับ โรงงานน้อยสุพรรณบุรีบ้านเรา คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอัธยาศัยดี เราเคยมาแล้วนะ หลวงพี่สวัสดีครับ อุ้ย อันนี้หลวงพี่
มอบให้เป็น สิริมงคลแก่เต็นท์
อุ้ยขอบคุณครับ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 
สาธุขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณครับสาธุหลวงพี่ เขาเนี่ย เป็นคนแกะหรือว่าใช้เครื่องแกะ
อ๋อก็ต้องเครื่องบ้างคนบ้าง
วันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ก็หลายปีอยู่นะเป็น10 ปี
แล้วด้านบนที่เป็นฉัตรทองทองนั่นคืออะไรครับหลวงพี่
เป็นเจดีย์
เจดีย์
ใช่
บรรจุอะไรอยู่ไหมครับ
ก็จะบรรจุหลายอย่าง
แล้วอันนี้สกายวอล์กนี่พร้อมให้ใช้บริการยัง
อย่างเล็กเฟสหนึ่ง
หรือเฟสหนึ่ง
ก็ประมาณ1 ปี
ยาวประมาณกี่เมตร
ไม่แน่ใจนะแต่ว่า นี่เป็นของอปทจัดการ
คืออะไรครับ
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะ
อ๋อการท่องเที่ยวเขามาทำให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแข็งแรงไหม
แน่นอน
ใครว่างก็มาท่องเที่ยวได้นะครับวัดนี้สวยจริงแล้วก็สะอาดร่มรื่นด้วยครับวันนี้บอยก็นำรถมาส่งให้หลวงพี่นะครับหลวงพี่ไว้ใช้ในเห็นบอกว่าไว้ใช้ในกิจของสงฆ์เนาะ
ไปหาหมอบ้าง
เอาไว้ให้โยม
ใช้กิจนิมนต์บ้างแล้วก็ใช้งานในสถานีสาธุสาธุ
ครับวันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยนะครับทำส่วนลดให้หลวงพี่ไปเนาะ
สาธุสาธุ
นะครับเอาไว้ใช้ในกิจของสงฆ์นะครับขอบพระคุณมากครับ
สาธุสาธุจ้าสาธุจ้า